อย่างเท่ มันกลับมาก่อนกลับมาก่อน โอเค ฟิวไปแล้ว โอ้โห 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 ชน ชน โอเค ตอนนี้ของอยู่หน้ากล่องตะวันครบแล้วเนาะ พี่ได้เตียงอีกหนึ่งเตียง เดี๋ยวทำเตียงก่อน
มาเลยมาเลย
เฮ้ยนิ้งจะดูเตียงนอนยังไม่ได้ดูเลยอะเผื่อเตียงนอนแบบไหน
อยู่ไหนวะ ไม้
เฮ้ยกล่องฝากฝากหยิบกล่องมาหน่อยกล่องนึงกล่องกล่องอะไรก็ได้พี่วินกล่อง
โอเค กล่องเดียวเนาะ
ผมลืมหยิบไฟเอ้ยไม่ใช่แค่กล่องแค่กล่องเอาแค่กล่องมา
แค่กล่อง
เอากล่องไปไหนอะตะวัน
อะไรนะนิ้ง
เอากล่องไปไหน
เอากล่องมาให้พวกนี้มันใส่ต้นไม้ไง
อ๋อนึกว่าทำเหมือน <laughs> เหมือนสกรรมมาตัวที่เอาซ้อนใส่ซ้อนเออแต่อันนี้คือแบบถ้าเอากล่องมันถูกแล้วมันของกระจายอะ
ถอยกล่อง ใช่ใช่ใช่มันคนละอย่างกันคนละเกม
โอ้ถ้าสมมติว่ากล่องใส่ในเป้ได้อีกทีนึงสบาย
อืม โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเอาของไปส่ง ได้เตียงเพิ่มอีกเตียงละ เอาอันนี้เก็บไปก่อนเกะกะ โอเค ตะวันอยู่ไหนอะ เราต้องเอาอะไรไปมั่งไหมเนี่ย หรือเอาไปหมดแล้ว
อืมแค่นั้นแหละ ไปหมดแล้วมาหมดแล้ว
โอเค เขาอยู่ที่พี่อีกเซตหนึ่ง
เอาเอาเนื้อดิบมาเพิ่มก็ได้ถ้ามีเอาเนื้อดิบมาเพิ่ม
มีไหมเอ่ย ขอเช็คก่อน อุ้ย กระตุกกระตุกกระตุก
ตัวลิงตัวตัวตัว
อ้าว ลิงตกน้ำอีกเวรกรรม เอาเนื้อดิบก่อน
ตัวลิงตัวไปยังอะ
ไปแล้ว เนื้อดิบไม่มีเลย
ยังไม่เป็นไรน่าจะใช้ได้อะไรแค่นี้ละมาเลยไม่มีเลยเหรอ
ต้องไปล่าสัตว์ เนี่ย เนื้อดิบบ้านเรามีเยอะ
อ่าโอเคพี่วินผมเจอผมเจอแล้วแล้วคงไม่ต้องแล้วมั้ง
โอเค
แล้วคากิไม่ได้
ไม่ได้ ไม่ได้ มันย่างไม่ได้
ได้ก็ได้ก็เฟี้ยวเลยอะ
เฮ้ย มันกำลัง กำลังเต้นรำกันแล้ว สองตัว อย่าอยู่ใกล้นะ
ไหนอะอยู่ไหน
มีแค่เนี้ย
อยู่ทางนี้ อยู่ทางนี้ ต้องรอมันนอนก่อนวะ
สองคนก็พอนะต้องรอมันกิน
โอเค พกลิงมาด้วยเนี่ย มาดู เอาลิงมาดู นอนละ โอเค เฮ้ย เฮ้ย เจ๋งว่ะ
อะไรอะ
มันต้องการเตียงอะตะวัน
ได้แล้วเหรอ
อุ้ย
ทำยังไง
แมงมุมแมงมุมแมงมุม
ทำยังไง
เอ่อก็ทำเหมือนที่ที่ตะวันบอกเอ้ยมีอีกตัวมาอีกตัวแล้วตัวนั้นต้องการขนมปังตะวัน ตัวนี้ต้องการขนมปัง
มี มีเตียงเหลือไหมอะ
เตียงพี่มีอีกเตียงหนึ่ง
เฮ้ยมันโดนมอนตีอ่ะ คนชาวบ้านเราโดนมอนตีอ่ะ
โอ้โห
คือคือมันเต้นแล้วมันก็หลับกินหลับแล้วไงต่ออะ
ช่วยมันก่อน ช่วยมันก่อนช่วยมันก่อน ช่วยชาวป่าคนป่าก่อน มันเต้นแล้วมันหลับแล้วตะวันไปทำอะไรไม่รู้ตีหัวมันอะ โอเคตะวันพี่วางเตียงเลยนะนี่ เดี๋ยวเคลียร์สัตว์ประหลาดให้
มันจะกลับบ้านอะ
จะกลับบ้าน
จะไปนอนเตียงบ้านเราเลยหรือเปล่า
มันจะไปบ้านเราอะ
นั่นแหละดิ
ใช่น่าจะใช่ ปล่อยมันไปก็ได้ตะวัน พวกนี้มันหลับแล้วทำไงต่ออะ
ไหน
เนี่ย
รอตอนเช้า เออ
มาอีกตัวแล้ว
เอาเตียงมาเอาเตียงมาเอาเตียงมา
เตียงอยู่นี่เนี่ยตั้งอยู่นี่พี่มีสามเตียงเนี่ยแค่นี้ละหมดแล้ว
อ้าวแล้วตัวเมื่อกี้ทำได้ไงอะ
พี่วินเอาเตียงมาตั้งตรงนี้เอามาเตียงมาตั้งแคมป์ใกล้ๆแคมป์
โอเค เตียงตั้งใกล้แคมป์
เนี่ยตรงเนี้ยตรงที่ผมถางออก
โอเค
ช่วยเคลียร์มอนหน่อยช่วยเคลียร์มอนหน่อย
นี่เรียบร้อย ลงเตียงละ
ช่วยเคลียร์มอนหน่อย
ไป
ตะวันทำอะไรอะมันถึงเป็นอย่าง
โอ้ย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 ไอตัวตาเดียว โอ้ยแล้วคือมาอย่างเยอะอ่ะ
ไม่ไหว
บางตัวมันก็เต้นอ่ะบางตัวมันก็จะตีอ่ะ โอเคมันนอนเตียงไล่ตัวนั้นอ่ะ
ตะวันไปตีมันแล้วมันถึงตื่นเป็นเด็กอะ
แป๊บแป๊บแป๊บ แต่มันมันมีคาถาคาถาเวทมนต์อันนี้
อ๋อ
เคลียร์เคลียร์เคลียร์มอนเคลียร์มอนไอตัวนี้มันเต้นอีกแล้วอ่ะ มันมาเต้นกันเต็มเลยตะวัน
ขุดออกอะไรก็ได้พี่วินขุดออกเลยแคมป์
โอเคงั้นข้ามให้หมดเลยนะ เพราะว่าเตียงเราไม่พอละ โอ้ยจะตีหัวลิงตัวเอง
อุ้ยลิงตัวเริ่มจะตายแล้ว
อืมเดี๋ยวค่อยเอากล้วยให้มันกิน
อ๋อติดติดไฟอย่างงี้ไว้อย่างงี้ติดไฟอย่างงี้เอา
อ้าวเหรอ ไม่ทันแล้ว
ตัวกล้วยมันกินเด็กตายอะ
กล้วยอยู่บ้านน่ะดิ
วันนี้เอาอะไรอะ
มันนอนหลับ
มันไม่มานอนอ่ะ
กลางอากาศแล้ววะ มันไม่มีอาวุธเปล่า
อย่าบอกนะว่าเราเราได้แค่ตัวเดียวเอง
อืม เอาเอาเนื้อให้มันกินมันมีความสุขอะ แล้วมันก็หลับอีกแล้วยืนหลับเลย ถ้าเกิดเรา
ถ้าเราไปนอนแล้วตื่นเช้าอ่ะ
ทำอย่างเงี้ย
อ่ามีคนมาตายอยู่บ้านเรา มีคนวิ่งมาบ้านเราแล้วก็ตาย สองคนเลยไม่ใช่คนเดียว มีชาวบ้านมาตายอยู่บ้านเราสองคน
คือเราต้องคุ้มครองพวกนี้ด้วยเหรอ
อืม ใช่ คุ้มครองไม่ทันอ่ะ เสียไปหมดเลย
แต่อันนี้นอนอยู่ คือแบบมันมามันกูมาเป็นร้อยเลยเป็นสิบเลยมาแล้ว
นั่นทำไมไม่ทำแถวบ้านนะ นั่นมันร้องไปไหนแล้ววะ
นี่ไปไหนอะ มันมันกลัวมันกลัวเราต้องคุ้มกันมัน อย่างว่ามันกลัวกูก็กลัวลิงกูตายเนี่ย
<laughs> ไอ้นั่นนอนเตียงสบายอะ
ทั้งหมดได้กี่คนอ่ะได้คนเดียวใช่ไหม
เออตัวไป คุ้มกัน ได้สองคนสองคน
สองคน
แต่มีคนนอนเตียงหนึ่งคนอีกคนยืนหลับอยู่ อัญมณีระดับต้นไม่เอาอะ เฮ้ยเฮ้ยเตียงนู้นโดนแล้ว
อุ๊ยอุ๊ย
เดี๋ยวไปดูไอ้ตัวนู้นก่อน ดูคนละตัวเลย แต่พอเอาเนื้ออะไรให้มัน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 ดีใจ
พี่ขอกล่องหน่อย มันไม่นอนวะ
กล่องใช่ไหม อ่ะ
ใช่
นู่นนู่นนู่นอยู่ อ๋อนี่มันเขตคนตัดไม้ว่างั้นเถอะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยออกไปใครมันปาหอกมาใส่นั่นวะโอ้โห เฮ้ยอย่าเพิ่งตายนะ
เช้าแล้วอะ
อืมคือต้องดูแลมันแบบหนักอยู่อะ
สงสัยจะทำผิดวิธี
เออ โอ้ย
สงสัยจะต้องล้อมคอกหน่อยอ่ะ
อ๋อ ต้องร้องทำบ้านทำเขตอะไรให้มันว่างั้นเถอะ กูลูกูลู อู้เลเล
น่าเดี๋ยวมันก็โดน ถ้าเราไม่เฝ้ามันเดี๋ยวมันก็ตายไอ้เก็บของ
อ้าว ถ้าเป็นศพแล้วเตียงมันจะขึ้นด้วยอะต้องหัวกะโหลกอะ
อืม
ทุกคนเก็บของ
เก็บของเอาใหม่
ไปไว้หน้าบ้านตะวันเก็บของเก็บของ
แต่โคตรจะน่ารักเลยอะ
โอ้ยเกือบตก
ตัวลิงตัวหิวกล้วยแล้ว
อ๋อเนี่ยศพมันอยู่ซ้ายมือ อีกแล้วเหรอ มีกล้วยแล้วมีกล้วยแล้ว
ไหนอะศพ
ศพอยู่ซ้ายมือยิ่งอย่ามาตัดต้นไผ่กูนะกูโดดเตะก้านคอเลย
เห็นศพเนี่ยเหรอ
ศพอยู่ซ้ายมือเนี่ย เอ้ยศพหรือว่ากระเป๋าไอ้นั่นวะ
กระโดดด้วย
เอ้ยมันมีพวงกุญแจด้วย
ของที่ระลึก
อืม เดี๋ยวเอา
เก็บไม่ได้เนี่ย
เดี๋ยวเอากล้วยให้ลิงก่อนเอาไปเพิ่มนิดนึง มันต้องการพลั่วไอ้นี่ต้องการพลั่วตะวัน
ลิงเหรอพี่วิน
ไอ้ ไอ้คนเนี้ยไอ้คนเนี้ยไอ้คนที่ที่มันได้คนเดียวเนี่ยมันต้องการพลั่ว
มันบอกเหรอ
ใช่ มันบอกว่ามันต้องการพลั่ว
โอ้ยตอนยื่นให้ก็ไม่เอา
น่าจะกำลังเหวออยู่
มันอยู่ไหน
อยู่ตรงพี่เลยเนี่ย
เขามีพวกแต่เขาให้มันเอง
อ่าฮะ
มันขึ้นไปไหนนะ
ไหนอ่ะ
เอาให้ยังไม่เห็นเอาเลยอะ
ใช่ไหม
ต้องเป็นต้องเป็นตะวันให้เปล่า
มันไม่เอาอ่ะ
อ๋อต้องเป็นพวกธรรมดาพวกนี้ไม่ได้พวกทองแดงไม่ได้
อ๋อดีเกินไป
อ๋อ
ดีเกินไปไม่เอา
เอาธรรมดา
ไม่บอกปึกเอ้ยของดีไม่รู้จักใช้
ใช่
<laughs> อืมกล้วยกับมด อะไรก็มด เดี๋ยวเอาของไว้บ้านตะวัน อ่ะอยู่ในกล่อง ทำอะไรอ่ะ เอ้ยมันมาปลูกต้นไผ่ข้างๆบ้านเราอ่ะ ทุกคน
เขาปลูกไว้
มันปลูกหรือมันตัดพี่วิน
มันตัดแล้วมันก็ปลูกให้ด้วย
ก็ผมผมเก็บธงแล้วไง
อ๋อมันก็ตัดไปทั่วเลยใช่ไหม
พี่วิน ใช่มันตัดไปทั่วเลย
<laughs>
มันไม่ปลูกให้ด้วยอะตัว
อ๋อเหรอ เออ มันไม่ปลูกให้ด้วยอ่ะ
โอ้ โหต้นไผ่เขาอุตส่าห์ปลูก
<laughs>
อะไรของมันวะเนี่ย มันมั่วมากเลยอ่ะมันตัดตรงนี้สองต้นแล้วมันก็ไปที่อื่นแล้วอ่ะ
ใช่ ตอนตอนเก็บธงแล้วไงเดี๋ยวมันก็ตายไม่ต้องห่วง
มันไม่มีเขตธงของมัน มันก็เลยแบบไปทั่ว กล้วยอยู่ไหนเนี่ย ต้องการกล้วย
เออ
นี่นี่
แล้วหน่อไม้อยู่ไหนอ่ะ
เขามีหน่อไม้มีเยอะอยู่ เดี๋ยวเอาให้
เฮ้ยมันตัดมั่วอะ
เออ ตัวเอาเอาไปหมดแล้วนี่ว่ะ แล้วก็หวดหน้ามันไปซะ
ข้ามมันเหรอ
อืม มันกำลังจะปลูกให้หรือยังไง มัน มันขุดหลุมปะ
ไม่รู้อ่ะ
ตัวเป็นคนขุดหลุมปะ ตอนแรกมันไม่ได้ขุดหลุมนะ
เขาขุดเขาขุด
อ๋อ ไอหลุมนี้ตัวขุดใช่ไหม
เออแต่มันจะคงมาตัดของเขาอีกรอบนึงแล้วแหละ
<laughs>
แล้วมันมองอะไรของ
มันตัดต้นไม้ข้างบนเลยเลย เดี๋ยวไปเอามาให้ หน่ออะหน่อไม้อะ
<laughs> ผมรู้แล้วที่พี่วินเคยอ่านให้ผมฟังอะ
ว่า
หินพลังงานสตาร์ทำจากสายพลังงานสตาร์
เออใช่
สายพลังงานสตาร์ทำจากอะไรทำจากหินพลังงานสตาร์
<laughs> แล้วปวดหัวเลยงง
เอ้ย ใช่บอมันใช่บอจังซี่
เฮ้ยนี่ไงมันปลูก มันปลูกหน่อไม้ให้แต่มันปลูกตรงนี้
ฮะ ไหน
นี่นี่มานี่มานี่มานี่
ไปไหนอะ
อยู่ด้านซ้าย มันปลูกนะแต่มันไม่ปลูกให้ตรงนั้นอ่ะมันปลูกให้ที่อื่น
โอ้ยไม่เอา
<laughs>
ไงดีเนี่ย
ก็ฆ่ามัน แล้วเดี๋ยวไปเอามาให้ใหม่หน่อไม้หาไม่ยากหรอก โอเคไปไหมอะไปไปหาหน่อไม้ไหมล่ะ
เขาจะเก็บเพื่อไอ้นี่เนี่ยทำเพื่อไอ้
<laughs>
อะไรวะไม่ให้ ไม่ให้สัตว์ประหลาดมันเข้าบ้านไง
อ๋อปลูกหน่อไม้เอ้ยปลูกต้นไผ่ไว้ด้วยใช่ไหมไม่ให้แต่ประหลาดเข้าบ้าน
ใช่
อ๋อ
โอ้ย โอ้ยน่าสงสารน่ะมีอะไรด้วยรู้ไหม
<laughs> มีอะไรอ่ะ
พวงกุญแจที่ระลึก
<laughs>
น่าสงสาร
โอเคเดี๋ยวเอาเตรียมต้นไผ่ไปก่อนเพราะว่าแพนด้าไปด้วย
โอ้ยมาร้องไห้ด้วยอะก็มาตัดต้นไผ่เขาอะ
<laughs> น่าสงสาร
ที่อื่นก็มีให้ตัดไม่ตัดตัดต้นไผ่
<laughs>
ดีนะไม่ตัดต้นต้นในหน้าซากุระเพิ่งติดไฟไปด้วยไม่มีไฟแล้วด้วย
โอเคจะนี่เราจะไปเอาหน่อไม้ใช่ไหม โอเคปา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 หน่อไม้
ผมผมขอไปหา
ออกไปไว้ก่อนไหม
ไปสืบข้อมูลข้อมูลก่อนนะ
โอเคครับ
ได้เลยไปเก็บข้อมูล
ไปเก็บข้อมูลวิธี ตะวันผู้ค้นหาวิธีโอ้โหบ้านตะวันเหมือนผับเลยอะ
บอกแล้วว่าแดนได้เลย
เราไปทางไหนนะไอ้ต้นไผ่เราอยู่ทิศตะวันออกปะ
เราเขาก่อนเขาเก็บ
โอเค เจอกล้วยละ
พูดไม่ฟังเลยนะ ไม่น่ารักนะคะเด็กดื้อต้องโดนอะไรอ่ะ
โดนตบ
ตบดังโป้ง
ตบหัวโยกนะ <laughs> อยู่ไหนลิงมานี่ โอเคได้มานิดนึงละ แล้วกล้วยก็หายากยากอยู่เนี่ยแหละมึงอะ
เดี๋ยวกลับมาช่วยกันไอ้นี่แม่ไป ข้างบนไป
ไปไหน
จะทำให้พื้นมันเรียบแต่มันก็ไม่ได้ ดีไอ้สัตว์ประหลาดอ่ะ
อ๋อใช่
โหมั่ว
ว่าแต่แพนด้าฉันอยู่ไหนเนี่ยมีใครเจอไหม
อยู่ในข้าง บ้านอะ
อ๋อเหรอโอ้มันหิวไงมันไม่ยอมมา ขยันหิวเหลือเกินไอ้แพนด้าเนี่ยกินเก่งมาก
แต่แม่นางน่ารักมากเลยอ่ะแม่จะฆ่าหรอกแต่โหต้นอื่นมีเยอะแยะไม่ตัด
โอเคไหม
ไม่แต่ถ้า ตัดมันก็ต้องปลูกที่ของมัน
ใช่
มันต้องย้ายด้วย
ปะเราไป นี่กันไปลุย โอ้ เอ้า มาโดนทำไมอ่ะ
ก็เขาไม่ได้เอาไอ้นี่มาเลย
โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวระหว่างทางคงเจอแหละ เวลาเดินฝากดูแพนด้าด้วยนะ ถ้าเห็นมันอะ
ได้
เอามันไปมันภาระบ่เนี่ย ดูทรงแล้ว
นั่นดิเดี๋ยวมันก็ไม่ไม่มาหรอก
ดูทรงแล้วภาระชัดๆไอ้แพนด้าเนี่ย
อุ้ย
อะไรอ่ะ เราจะตายละ จะโดนแก๊งหอกป่า โอเคแพนด้าตามติดอยู่